เนตรวงแหวนนั่น นายสามารถมองได้แค่ไหน
สิ่งที่ฉันมองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ อิทาจิ สภาพการตายของนายไงล่ะ
ถ้างั้น ลองมองใหม่อีกครั้ง
ผันปักษา ผันปักษาหลั่งไหล อิทาจิ ฉันขอถามอะไรนายเป็นครั้งสุดท้ายนะ
แข็งแกร่ง ขึ้นแล้วนะ อยากรู้อะไรล่ะ ถึงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแต่ก็จะตอบให้
ฉันบอกแล้วไงว่าขอถามอะไรนายเป็นครั้งสุดท้ายไอ้สารเลว
จงใจไม่ถึงจุดตายเหรอ
ตอนนั้นที่นายพูดเอาไว้คนที่สาม เนตรวงแหวนอีกคนที่ว่า เป็นใครในตระกูลอุจิวะในขณะที่นายฆ่าทุกคนในตระกูลตายหมดแล้วกลับพูดถึงการมีตัวตนของคนอีกคน อุจิวะที่นายยังไม่ได้ฆ่าคนนั้นซึ่งหมอนั่นก็คือผู้สมรู้ร่วมคิดกับนาย
ถ้านายเบิกเนตรได้ รวมฉันด้วยคนที่ใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาได้ก็จะมี3 คน เพราะอย่างนั้น <laughs> นายจึงมีความหมายที่จะอยู่
มันเป็นใคร
อุจิวะ มาดาระไง
ฮะ
ผู้ร่วมก่อตั้งโคดาฮะคากุเระ ชายผู้เบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้คนแรก
มาดาระน่ะมันตายไปนานแล้ว จะกวนประสาทกันหรือไงอะ
คนเราน่ะไม่ว่าใครก็พึ่งสติปัญญาความรู้ของตัวเองจนมันผูกมัดตัวเองไว้ แล้วก็เรียกสิ่งนั้นว่าเป็นความจริงไปซะได้ แต่ว่า สติปัญญาและความรู้มันเป็นสิ่งไม่แน่นอน ความจริงอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ คนเราทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างการปักใจหลงเชื่อ นายไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นเหรอ
อยากจะพูดอะไรกันแน่ฮะ
ที่บอกว่ามาดาระตายไปแล้วน่ะเป็นสิ่งที่นายหลงเชื่อไปเอง เหมือนที่เมื่อก่อน นายหลงเชื่อว่าฉันเป็นพี่ชายที่แสนดีไงล่ะ
เรื่องนั้น มันเป็นความจริงแท้และแน่นอน ฉันจะเล่นละครเป็นเพื่อนแค่นี้แล้วกัน
นายน่ะดูเหมือนจะยังไม่มีเนตรเหมือนกับฉัน สักวันถ้านายมีเนตรเหมือนกับฉัน ค่อยมาเจอกัน
ถ้างั้นก็ใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาฆ่าฉันสิ
มั่นใจซะเหลือเกินนะ เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเป็นเนตรพิเศษ ตั้งแต่ที่เริ่มเบิกเนตรได้ตาจะเริ่มไปสู่ความมืด ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งถูกผนึก กระจกเงาหมื่นบุปผาไม่ช้าจะเสียแสงสว่าง
ตาบอดเหรอ มาดาระมันเป็นใครกันแน่
คือชายคนแรกที่ใช้เนตรนั่นทำให้ก้าวหางเชื่อง เป็นคู่หูของฉันเป็นครูชายที่ไม่มีวันตาย แล้วก็ เป็นชายผู้รู้ความลับอีกอย่างของเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา นั่นแหละคือ อุจิวะมาดาระ
พลังเนตรที่ควบคุมก้าวหาง ยังมีความสามารถอื่นอีกเหรอ
ใช่แล้ว ความลับอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความลับที่สำคัญที่สุด ฉันจะเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับประวัติของอุจิวะ เมื่อก่อนนี้มาดาระเองก็มีพี่น้อง เขามีน้องชาย อุจิวะมาดาระกับน้องชาย มีความสามารถสูงที่ไล่เลี่ยสูสีกันมาตลอด ทั้งสองคนอยากมีพลังเนตรที่พัฒนายิ่งขึ้น จึงต่อสู้กันเรื่อยมา สองพี่น้องต่างฆ่าเหล่าคนสำคัญของตัวเองลง จนเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ ทั้งสองคนรวบรวมอุจิวะที่มีพลังเนตร และให้มาดาระผู้พี่เป็นหัวหน้าแต่ว่า ร่างกายมาดาระก็เริ่มเปลี่ยนไป เกิดความผิดปกติขึ้นกับเขาแล้วมาดาระที่ถูกกระจกเงาสิง ต้องการแสงสว่าง
ยกโทษให้ด้วย
เขาชิงเนตรทั้งคู่ของน้องชายด้วยตัวเอง จากนั้น แสงแห่งเนตรก็ไม่เคยที่จะมืดดับลงอีก มาดาระได้ใช้พลังนั้น และรวบรวมนินจาทุกตระกูลเอาไว้ จากนั้น ก็ได้ร่วมมือกับตระกูลเซนจูที่เป็นนินจาที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อจัดตั้งองค์กรใหม่ขึ้น และ 16 ปีก่อน เหตุการณ์ที่เก้าหางบุกถล่มโคโนฮะก็เป็นฝีมือของมาดาระ แต่ว่าก็ยังถูกรุ่นสี่สกัดเอาไว้ได้ ตอนนี้มาดาระคือหมาขี้แพ้ ชายผู้อยู่เหนือมาดาระ และเข้าใกล้จุดสูงสุดตัวจริงคือฉัน ซาสึเกะ นายคือแสงแห่งความหวังใหม่ของฉัน ตั้งแต่เกิดมาในตระกูลพันนี้ นายเองก็ตกอยู่ในชะตากรรมที่เปื้อนคาวเลือดแล้วล่ะ เอามาสิน้องของฉัน นายกับฉัน เราเป็นพี่น้องหนึ่งเดียวไม่มีสอง พี่จะอยู่เพื่อเป็นกำแพงให้นายได้ข้ามไป นี่แหละคือสายสัมพันธ์ของพี่น้องตระกูลอุจิวะ ดูเหมือนว่าจะมองเห็นสิ่งที่ฉันคิดในใจแล้วสินะ
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เวลาที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จ
เสียใจด้วยที่เป็นความฝัน นายเป็นแค่ภาพลวงตา ซึ่งก็เพราะว่า นายไม่มีกระจกเงาหมื่นบุปผา
ไม่ว่านายจะใช้ตานั้นได้แค่ไหน แต่ภาพลวงตาจะเป็นจริง ด้วยความแค้นของฉัน
พันปักษาเลยอย่าโกรธกันนะซาสึเกะนี่แหละความจริงของฉัน ขอแสงนั่นเถอะฉันก็บอกแล้วไงล่ะ นายไม่มีกระจกเงาหมื่นบุปผา ไม่มีทางสู้เนตรที่มีอย่างฉันได้ ขออีกข้างเลยแล้วกันนะ นั่นแหละพลังของอัครานี่แหละความแตกต่างของพลัง ความแตกต่างในพลังเนตรของฉันกับนาย
ปิดฉากเร็วกว่าที่คิดซะอีกนะ ชัยชนะเป็นของอิทาจิทำไมล่ะ ก็โดนอ่านจันทราเข้าไปนะสิ อ้าว
นี่นาย ทำลายอ่านจันทรา
อ๋อคนที่มีแค่เนตรวงแหวนไม่น่าชนะกระจกเงาหมื่นบุปผาได้นี่
ก็บอกแล้วไง ไม่ว่านายจะใช้ตานั่นแค่ไหน แต่ว่าความแค้นของฉัน จะทำภาพลวงตาให้เป็นจริง
คำพูดนั้น ฉันขอคืนกลับไปให้นายแล้วกัน
บรรยากาศรอบตัวอิทาจิเปลี่ยนไป เอาจริงแล้วสินะ ถ้าเป็นแบบนี้อาจได้เห็นเทวีสุริยาเลยก็ได้ นั่นใช่ไหมเทวีสุริยา อิทาจิไม่น่าที่จะหลบของคนนั้นไม่พ้นนี่นะ
เป็นผลจากการอ่านจันทราเมื่อกี้เหรอ <laughs> น่าดูชมเลยนี่นะ คาถาไฟบอลเพลิงยักษ์
เฮ้ยเกือบเกรียมไปด้วยแล้ว
คาถาไฟบอลเพลิงยักษ์
คาถาไฟบอลเพลิงยักษ์
ทางซาสึเกะเหนือกว่านี่
เทวีสุริยา
โอ้โห